Don't sleep.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้าน GIANTshopping Mall นะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับ มาชมกับสามล้อไฟฟ้าทั้ง 3 รุ่นของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็เดี๋ยวรับชมกันนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้สามล้อบรรทุกนะครับ สามารถบรรทุกของได้ ตัวนี้ก็เป็นสามล้อใหญ่ของเรานะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ นั่งได้หลายคน ปรับเบาะได้3ระดับครับคันนี้ ก็ตัวนี้เลย เป็นสามล้อกลางนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละรุ่นกันดีกว่านะครับ นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นสามล้อบรรทุกนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยของร้านเรานะครับ
ใช่
เรามาดู ฟังก์ชันพิเศษกันบ้างดีกว่ามีอะไรบ้าง หลักๆเลยก็จะเป็นด้านหลังนะครับนี่ที่จะบรรทุกได้
ใช่ครับ อันนี้เป็นด้านหลัง นั่นเป็นด้านหลังที่บรรทุกใส่ของได้ครับผม
ครับใส่ของได้หมดนะครับเบาะนั่งก็ปรับได้
ใช่ หรือว่าเราจะเป็นคนซ้อนใช่
จะมีคนซ้อนเนาะ ครับคนซ้อนก็
เป็นคนซ้อนก็นั่งได้ครับผม
ครับคนซ้อนนั่งได้นะ
หรือว่าจะนั่งคนเดียวก็ ปรับขึ้นมา
ถ้าจะนั่งคนเดียวก็ปรับขึ้นมา
ใช่ ปึ๊บอย่างนี้ครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ช่องตรงนี้ครับเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ครับผม
แบตเตอรี่นะครับนี้
เขาออกแบบมาสวยงามนะครับ
ครับ ตัวนี้มอเตอร์เท่าไหร่ครับตัวนี้
600 วัตต์นะครับ
ครับ
600 วัตต์
ระบบโช้คคู่หน้าครับ
ใช่ครับระบบตัวคู่หน้า
โช้คคู่หน้าโช้คคู่หลังครับบรรทุกสบายครับตอนนี้มอเตอร์600 วัตต์
ใช่
กำลังเหลือๆเลยตัวนี้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะ มีเบรกมือนะครับนี่
มีครับมีเบรกมือด้วย
เผื่อเราจอดไปแล้วเนาะกลัวไหล
เวลาจอดไว้ครับ
ล็อกได้ไม่มีไหลเลยครับทดสอบ
เวลาเรา
ดูครับไม่ไหลนะครับตอนนี้
ไม่ไรครับ
ล็อกอย่างดีเลย
ดูนะครับผม
แน่นเอียดนะครับ เวลาจะใช้ก็ปลดนะครับ
ใช่ครับกดตรงนี้เหมือนรถยนต์เราครับ กดตรงนี้ลงแล้วก็
ไฟหน้า LED ด้วยนะครับตัวนี้
ใช่
ทดสอบไฟหน้า LED
มีไฟหน้าด้วยปึ๊บ
ครับไฟหน้า LED ส่องสว่างนะครับตัวนี้ ระบบไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์เลยครับนี่เหมือนกัน
ไฟเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวานะครับ
แล้วก็จะมีแต่นะมีแต่
หน้าจอ LED นะครับ
ใช่ครับผมบอกความเร็ว
ความเร็วเปิดสถานะเปิดปิดไฟนะครับไฟสูงไฟต่ำ
บอก ใช่
แบตเตอรี่ ขนาดเท่าไหร่ความเร็วนะครับ มีเกียร์ถอยหลังด้วยเดินหน้าถอยหลังครับตอนนี้
เกียร์ถอยหลังก็จะมีเสียงนิดนึง
ถอยหลัง ใช่ครับถอยหลังได้
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ครับผม
ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
23,500 บาทครับผม
23,500 บาทนะครับสนใจก็สามารถมารับชมหน้าร้านหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวกันเลยครับ ตัวต่อมานะครับเป็นตัว3ล้อใหญ่นะครับตัวนี้ เหมาะกับผู้สูงอายุ
ใช่ครับผม
หรือว่าเป็นเหมาะกับครอบครัวนะครับจะปรับเบาะได้3ระดับเลยครับหลักๆตัวนี้
ใช่ครับปรับเบาะ ได้3ระดับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับเบาะกันดีกว่าครับตัวนี้
ครับผม อันนี้เป็นเบาะเด็กนะครับ
ครับเบาะเด็กเบาะที่ 1 มาเป็น
เป็นเบาะเด็ก แล้วก็
เบาะคนที่ 2 เบาะที่ 3ตัวนี้ปรับได้นะครับถ้าจะนั่งคนเดียวก็สามารถพับได้เลย
เบาะที่ 2เนี่ยเป็นการ เอาอันนี้ลง ใช่ครับผม
พับลงนะครับแล้วก็มากดด้านนี้นะครับ
กดสลักตรงนี้ครับ
ที่จะดันเบาะนะครับแล้วก็เลื่อนมาเลยปึ๊บเรียบร้อย
ปึ๊บ ให้มันลงล็อกอะครับผม
ครับ
แล้วก็ ขับไปได้เลยครับผมอันนี้สลับนั่งอยู่คนเดียว
ครับ ครับด้านหลังก็เป็นตะกร้าใส่ของนะครับ สีสันสวยงาม มีแฮนด์จับสำหรับเด็กด้วย
ใช่ครับผม
มีไฟหน้าเหมือนกันครับไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า
มีไฟหน้า
LED นะครับ
LED ครับ
เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับตัวนี้
บอกความเร็วนะความเร็วกับแบตเตอรี่
สวยออกแบบมาสวยทีเดียวครับ บอกความเร็วแบตเตอรี่นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันเหมือนกันเลย
ใช่ครับเหมือน
ไฟสูงไฟต่ำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทดสอบเลี้ยวซ้ายขวา
ใช่ครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา
มีแตรรถด้วยครับ
แล้วก็มีแต่รถ
ครับ ด้านขวาก็จะเป็นความเร็วแล้ว
ใช่ครับแล้วก็
เดินหน้าถอยหลังเนาะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเบรกมือด้วย
ครับ
ครับล็อก
ระบบโช้คคู่หน้าหลังเลยครับตัวนี้
นุ่มนวล
ครับ
ตรงนี้
ตัวนี้มอเตอร์เท่าไหร่ครับตัวนี้
500 วัตต์ครับผม
ตอนนี้มอเตอร์อยู่ที่500วัตต์นะครับไฟมีครบเลยไฟหน้าไฟหลัง
ไฟหลังก็มีครับ
มีเบรกเท้าด้วยนะครับคันนี้ เบรกเท้าเหมือนกัน ตัวนี้3ล้อใหญ่นะครับราคาของเราอยู่ที่
22,900
22,900 บาทนะครับถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าซื้อหน้าร้านกับเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าเนาะ ตัวต่อมาเป็นสามล้อกลางของเรานะครับตัวนี้ขนาดกระทัดรัดกำลังพอเหมาะนะครับเบาะก็จะมี2เบาะนะครับเป็นเบาะ คนโตแล้วก็เป็นเบาะเด็กนะครับ การใช้งานก็เหมือนกันเลยมีโช้คคู่หน้านะครับโช้คคู่หน้า โช้คคู่หลัง โช้คตัวนี้
ก็มีที่พิงนะ
พนักพิงแล้วก็มอเตอร์ตัวนี้อยู่ที่450วัตต์นะครับมอเตอร์
ครับ ครับผม
ที่เหยียบเนาะ ส่วนด้านหน้านะครับก็เป็นเหมือนกันเลยระบบไฟ LED นะครับตอนนี้ เรือนไมล์ดิจิตอลเหมือนกันนะครับเรือนไมล์ดิจิตอล นะครับบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับความเร็วเท่าไหร่นะครับตอนนี้
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับ
ด้านซ้ายก็ ครับการใช้งานก็จะคล้ายกันจะแตกต่างกันที่การใช้งานมากกว่าเนาะว่าจะเอาไปใช้
ใช่ใช่ครับ
ในด้านไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟเปิดปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ
ไป
ครับ
ใช่ครับ ก็เป็นแต่
แต่ ด้านนี้ก็เหมือนกันเลยครับเดินหน้า
ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผมเดินเป็นเดินหน้าหรือถอยหลังครับอันนี้ก็เป็นเกียร์
ครับเดินหน้าถอยหลัง นะครับ
ปึ๊บ
โอเค
ประมาณนี้
ใช่ครับก็ประมาณนี้ครับตอนนี้จะเป็นสามล้อกลางของเรานะครับราคาอยู่ที่
11,900 9,900 บาทครับผม
19,900 บาทนะครับตัวนี้ ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยใครชอบใช้งานในด้านแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการทดลองการขับขี่บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสามล้อกลางนะครับ การใช้งานก็นุ่มๆนวลๆเลย เข้าโค้งเลี้ยวได้สบายนะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวลองตัวถัดไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสามล้อใหญ่ของเรานะครับ อันนี้จะเป็นการปรับเบาะนั่งคนเดียวมาไปเลยนะครับ ประสิทธิภาพการทำงาน สุดยอดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสามล้อบรรทุกของเรานะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของร้านเราเลยนะครับ แข็งแรงในทีเดียวนี่ มีกระบะหลังด้านหลังให้บรรทุกนะครับ เข้าโค้งเลี้ยวได้สบายไม่ต้องกลัวล้มนะครับ น้ำหนักเยอะเลยตัวนี้นะครับ ไปเลย โช้คคู่หน้าหลังนะครับ